สวัสดีค่ะ <coughs> อันนี้ก็เป็นเพลงมาร์ชโรงเรียนบ้านเรานี่ก็แต่งเองนะคะ วัดศรีสงเรืองค่ะ ศูนย์รวมใจ บ้านเรา ประชานุเคราะห์ พูดเพราะอ่อนหวานหวาน น้ำใจ สายใยเป็นพี่น้องกัน สร้างสรรค์ วัดเด่น ศรีสงเรือง วัด ธรรมนิมิตร มีสิทธิ์ ขยันเรียนเพียรศึกษา น้ำใจอบอ้อมอารีมีตลอดมา พวกเรารักษา ศาสนา บูชาพระรัตนตรัย ขอองค์เทิดไทยล้อมดวงใจ เป็นเกลียวกลม พวกเราน้ำโรงเรียน บ้านเรา เทพเจ้าที่คุ้มภัย เกลียวกลม สมฤทัย มีวินัย ใส่ใจ ในคุณความดี ประถม ทองเพชร เจิดจรัส บรรลือศักดิ์ สง่าศรี จุฬาแก้วมณี ชีพพลี นิรันดร